สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minguring Channel นั่นเองสำหรับในคลิปนี้แอดมินก็จะมาแนะนำสิบอันดับเกมมือถือออฟไลน์ไม่ใช้เน็ต ภาพสวยโคตรน่าเล่นที่ต้องลอง ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปรับชมคลิปกันนั้นนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะ และจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น ก็เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันด้วยเกมที่หนึ่งนะคะ มีชื่อว่า Horror Tale หนึ่ง แต่เกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมสยองขวัญที่คุณจะต้องดำดิ่งสู่การผจญภัยที่น่าตื่นเต้นพร้อมกับตัวละครหลัก เด็กๆนั้นนะคะก็ได้หายไป และคุณก็ถูกกำหนดให้แก้ไขปริศนาที่น่าขนลุกนี้ ใครคือผู้ลักพาตัวและทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น เด็กๆหายตัวไปที่ไหนและก็ต้องช่วยพวกเขาได้อย่างไร คุณก็ต้องหาคำตอบเองนะคะ ในตอนแรกของเกมนี้นะคะ คุณก็จะได้พบกับเพื่อนของคุณที่ชื่อแฮร์รี่ผู้ซึ่งมีแผนที่จะช่วยคุณจากการลักพาตัวเด็กๆ ในขณะที่คุณก็กำลังรอการกลับมาของพ่อแม่ คุณนะคะก็ต้องพยายามเสริมสร้างบ้านต้นไม้ร่วมกับเขา เพื่อไม่ให้ผู้ลักพาตัวที่น่ากลัวเข้ามาหาคุณได้ ให้ตัวเกมนี้ก็จะมี ห้า สถานที่ที่หลากหลายนะคะ และก็มีเรื่องราวลึกลับที่น่าสนใจมากๆเลยนะ และหากใครที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะ มาต่อกันด้วยเกมที่ สอง นั้นมีชื่อว่า Universal Truck Simulator ตัวเกมนี้ก็เป็นการจำลองการขับรถบรรทุกนะคะ ซึ่งจะมาพร้อมกับภาพกราฟิก สาม มิติในมุมมองบุคคลที่ สาม นะ แล้วก็จะมีแผนที่ขนาดใหญ่มากๆด้วยค่ะ ให้ตัวเกมนี้นะคะ ผู้เล่นก็สามารถที่จะซื้อหรือว่าขยายโรงรถของตนเองได้ โดยมีอิสระอย่างเต็มที่ในการเคลื่อนย้ายทั้งภายในและก็ภายนอก พวกอะไหล่ชิ้นส่วนยานยนต์ทั้งหมดนะคะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนหรือว่าอัปเกรดได้ก็จะมีพวกเครื่องยนต์ กระปุกเกียร์ เทอร์โบ และก็อีกมากมายนะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ก็ยังสามารถที่จะปรับแต่งพวกสีตัวรถไฟ และก็การตกแต่งภายในได้หมดเลยนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ตัวเกมนี้ก็ยังมีสภาพอากาศทั้งกลางวัน และก็กลางคืนให้ได้รับชมกันอีกด้วยค่ะ และหากใครที่สนใจตัวเกมนี้นั้นก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะ มาในส่วนของตัวเกมที่ สาม นั้นก็มีชื่อว่า Monoposto เกมนี้เป็นเกมแข่งรถสุดอิสระที่น่าทึ่งที่มีรถยนต์ล้อเปิดที่นั่งเดียวนะคะ ก็จะเป็นการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ปี สอง พันยี่สิบสอง นั่นเอง ซึ่งภายในตัวเกมนี้ก็จะมีสนามแข่งถึง ยี่สิบสอง สนามรอคุณอยู่นะคะ session การแข่งขันที่มีมากถึง ยี่สิบ คันด้วย และก็ยังสามารถที่จะปรับแต่งเครื่องยนต์ต่างๆ และก็ driver ต่างๆ ตามที่คุณต้องการได้เลยค่ะ อีกทั้งยังมี ห้า มุมมองกล้องที่แตกต่างกันให้เพื่อนๆได้เลือกเล่นตามที่ถนัดกันได้เลยนะคะ และใครที่ชื่นชอบเกมแนวนี้นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะเกมที่สี่ Iron Hero ทู เกมนี้นะคะก็ให้คุณได้สวมบทบาทเป็นซูเปอร์ฮีโร่เหล็ก ต่อสู้กับพวกอันธพาลบนถนนในเมืองใหญ่ ฝึกฝนทักษะการต่อสู้ของซูเปอร์ฮีโร่ ซึ่งก็จะมาในรูปแบบกราฟิก สาม มิติในมุมมองบุคคลที่ สาม กันด้วยนะคะ และหากใครที่ยังจำกันได้ค่ายนี้นั้นเขาก็ได้ทำเกมที่มีชื่อว่า Spider Hero ทู ที่แอดมินเคยแนะนำไปนะ รูปแบบการเล่นนั้นก็จะเหมือนกันเลยค่ะก็สามารถที่จะสะสมเงินสดเพื่อปลดล็อกความสามารถใหม่ๆได้เช่นกันเลยนะ และหากใครที่กำลังมองหาเกมออฟไลน์ไม่ใช้เน็ตเล่นอยู่นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดตัวเกมนี้ไปเล่นกันได้เลยนะสำหรับตัวเกมที่ ห้า นั้นมีชื่อว่า Typoman Remaster เกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมแอคชั่นผจญภัยที่ท้าให้คุณได้ช่วยตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาจากตัวอักษรนะคะ เพื่อที่จะทำอย่างนั้นได้คุณจำเป็นต้องสร้างคำด้วยตัวอักษรต่างๆที่เจอระหว่างการผจญภัย ซึ่งภายในตัวเกมนี้ก็ถูกออกแบบมาอย่างดี ก็จะได้พบกับแสงและเงา การควบคุมที่ใช้งานง่าย ก็แค่แตะไปที่ D-pad จำลองที่อยู่ทางด้านซ้ายนะคะ จากนั้นก็แตะที่วัตถุต่างๆเพื่อแก้ปริศนา และถ้าอยากจะกระโดดนะคะ ก็แค่แตะที่ปุ่ม action เพื่อผลักตัวละครของคุณขึ้นไปในแนวดิ่งนั่นเอง และใครที่สนใจตัวเกมนี้นั้นก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะเกมที่ หก Project Hazard โดยเกมนี้ก็จะเป็นเกมยิงซอมบี้แอคชั่นออฟไลน์นะคะ โลกนั้นก็ได้เปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้ก็จะเต็มไปด้วยซอมบี้ คนตายที่เดินได้ คุณก็ได้เป็นจ่าทหารนะคะ ซึ่งจะมีหน้าที่ในการช่วยเหลือผู้รอดชีวิตให้ได้มากที่สุด ซึ่งคุณนั้นก็จะได้รับ quest ตามที่เกมกำหนดให้เลยนะ ก็จะมี interface การควบคุมที่ใช้งานง่ายนะคะ มีสภาพแวดล้อมที่สมจริง มีศัตรูมากกว่า สามสิบ ประเภทให้ได้เจอกันนะ และก็ยังสามารถที่จะอัปเกรดปืนด้วยพารามิเตอร์ต่างๆ มากมายได้อีกด้วยค่ะ และหากใครที่กำลังมองหาเกมออฟไลน์เล่นอยู่นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดตัวเกมนี้ไปเล่นกันได้เลยนะ มาต่อกันด้วยเกมที่ เจ็ด นะคะ มีชื่อว่า Incredible Jack ภายในตัวเกมนี้ก็ให้คุณได้ติดตามแจ็คและช่วยเขาได้เอาชนะอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาขวางทาง ซึ่งการควบคุมนั้นนะคะ ก็จะเหมือนกับเกมทั่วไปเลย เพียงแค่แตะไปที่ลูกศรที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ เพื่อที่จะเคลื่อนที่แจ็คนะคะ และก็แตะไปที่ลูกศรเพื่อที่จะกระโดดข้ามอุปสรรคทั้งหมดนั่นเอง เมื่อได้เคลื่อนที่ไปยังเลเวลต่างๆ ภายในเกมนี้แล้ว คุณก็จะได้วิ่งไปเจอหนอน ตอไม้ และก็ศัตรูตัวอื่นๆในการที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้นั้น คุณก็ต้องกระโดดใส่พวกมันนะคะ หรือว่าระเบิดมันด้วยการวางระเบิดอย่างระมัดระวัง และก็ต้องระวังไม่ให้ศัตรูนะคะ โดนตัวคุณได้ด้วยนะ ใครที่อยากหาเกมเล่นง่าย ๆนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดตัวเกมนี้ไปเล่นกันได้เลยค่ะ เกมที่ แปด Cover Shooter เกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมแอคชั่นออฟไลน์ในมุมมองบุคคลที่ สาม ซึ่งภายในตัวเกมนี้ก็จะทดสอบความแม่นปืนของคุณ ซึ่งก็สามารถที่จะแสดงทักษะการยิงที่หลังกำบังเพื่อต่อสู้กับศัตรูของคุณได้เลย ในส่วนของการปรับแต่งนั้นนะคะ ก็สามารถที่จะปรับแต่งตัวละครตามที่คุณต้องการได้ และก็ยังสามารถที่จะปรับแต่งปืน อัปเกรดปืน และก็อีกหลายอย่างได้เลยนะ อีกทั้งยังจะได้พบกับสภาพแวดล้อมในเขตสงครามที่ไม่เหมือนใคร กลไกการเล่นเกมที่ยอดเยี่ยมนะคะ และก็มีโมเดลปืนและเสียงที่สมจริงอีกด้วยค่ะ และหากใครที่กำลังมองหาเกมออฟไลน์เล่น ก็สามารถดาวน์โหลดตัวเกมนี้ไปเล่นกันได้เลยนะคะ ตัวเกมที่ เก้า นั้นมีชื่อว่า Trader Life Simulator ตัวเกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมการจำลองที่คุณจะได้เล่นเป็นผู้ชายที่เป็นเจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งก็สามารถที่จะสร้างซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นของคุณเองได้นะคะ ปรับแต่งร้านค้าของคุณ ซื้อยานพาหนะและก็อุปกรณ์ใหม่ๆ จัดการเศรษฐกิจซื้อและขายผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากกว่า หนึ่งร้อย รายการ เปิดธุรกิจเป็นของคุณเองนะคะ โดยเริ่มจากร้านเปล่าและก็ขยายกิจการให้ใหญ่ขึ้น เพื่อสร้างเรื่องราวความสำเร็จของคุณเองได้ค่ะ คุณสมบัติภายในตัวเกมนี้ก็คือจะมีสินค้ามากกว่า หนึ่งร้อย รายการที่สามารถขายได้ในร้านค้าของผู้เล่น ปรับแต่งบ้านของคุณรวมถึงเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ได้ อีกทั้งยังมีร้านค้ามากมายในเมือง และคุณก็สามารถที่จะโต้ตอบและซื้อจากร้านค้าเหล่านั้นได้เลยนะคะ พูดง่ายๆก็คือตัวเกมนี้สามารถที่จะทำอะไรก็ได้อย่างอิสระกันเลยนะ ซึ่งตัวเกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมเสียตังค์ แต่ถ้าใครที่ซื้อไปนะคะ รับรองว่าคุ้มค่ามากๆแน่นอนค่ะ และใครที่สนใจก็สามารถไปซื้อเล่นกันได้เลยนะ ก็มาถึงตัวเกมสุดท้ายนะคะ มีชื่อว่า Uncharted Island ภายในตัวเกมนี้นะคะ ก็ให้คุณได้เอาชีวิตรอดบนเกาะ คุณนั้นก็ต้องทำการสำรวจค้นพบเกาะที่มีความลับมากมาย และก็ยังต้องต่อสู้กับศัตรูมากมายด้วยนะคะ ก็จะมีพวกกอบลิน สัตว์ประหลาด และก็ซอมบี้ วิธีการเล่นก็จะเหมือนกับเกมเอาชีวิตรอดทั่วๆไปเลย ซึ่งก็สามารถที่จะสร้างบ้าน craft ของนะคะ และก็พวกอาวุธมากมายนะคะ ซึ่งสามารถใช้มาป้องกันตัวเองจากสัตว์ร้ายต่างๆ ได้นะ และหากใครที่กำลังมองหาเกมเอาชีวิตรอดออฟไลน์ไม่ใช้เน็ตอยู่นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดตัวเกมนี้ไปเล่นกันได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ สิบ อันดับเกมมือถือออฟไลน์ไม่ใช้เน็ตภาพสวยโคตรน่าเล่นที่ต้องลอง และหากใครที่สนใจเกมทั้งหมดนี้แอดมินก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะ อีกอย่างนะคะ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดแอดมินก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ก่อนที่จะลากันไปคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะคะ คลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ